สวัสดีครับกิมกลอยPlazaครับมื้อนี้ มาให้มาหน้ามาสวน ครับ สิพามาเบิ่ง ดอกกระเจียวครับผมมันเป็นดอกกระเจียวแล้วครับสวนกระเจียวแม่นะครับที่เพิ่นปลูกไว้ ว่าสิมาเก็บ ไปกินนะครับมัน ดอกมันบ่ขึ้นครับผม มีแต่ต้น ครับ
ดอกมีบ่หลาย
เป็น กระเจียวพันธุ์ อิหยังเลยพี่น้อง พันธุ์อิหยังล่ะต้องถามพ่อครับ ดอกกระเจียวพันธุ์หยังพ่อ
พันธุ์เกษตร
พันธุ์เกษตร พันธุ์เกษตรครับพ่อคุณว่าดอกกระเจียวพันธุ์เกษตรครับก็จะเป็นพวก น้ำผึ้งป่าครับ คือนี่แหละ
ที่แรกก็ออกดอกมาเลย ที่แรก ผมเป็นดอกขึ้นมาเลยที่สองเนี่ยต้องขึ้นลำต้นมาแล้วก็ต้องตั้งท้อง
ครับบ่ได้มาเฮ็ดหุ่นครับผม เลย
ออกได้3ชุดครับ
นี่ครับนี่ครับมาเบิ่งดอกครับที่นี่ครับ
ออกได้สามสุดแล้ว
พ่อคุณว่าเก็บไป3ชุดแล้วครับ เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดหุ่นครับที่จริงมันต้องมาเฮ็ดหุ่นครับ นี่ครับดอกครับ นี่ครับผม นี่ครับ
ตั้งท้องแล้วเนี่ยเริ่มจะม่านแล้วถอกแล้ว เริ่มจะออกดอกได้แล้ว
ครับผม นี่ครับดอกน้อยครับบ่ ได้ ใส่ปุ๋ยบ่เฮ็ดหุ่นไว้ครับ ก็เลยสิมาเฮ็ดให้เพิ่นเล็กน้อย ครับช่วงบ่ายๆก็สิ เข้าเมืองครับ
นั่นนะอีกดอกหนึ่งนะ
เอาเบิ่งครับ ครับฝนพึ่งตก ครับก็เลยพึ่งออกดอกมานี่ก็ใส่น้ำนี่ครับพอเพิ่นต่อท่อน้ำครับมี เดี๋ยวมีสปริงเกอร์น้ำก็ใส่จากบ่อบาดาลครับ ใส่เครื่องยนต์ใส่รถอีแต๊กไดครับ นี่ครับผม มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ
สองดอกแล้ว
ครับผม สงสัยสิบริกินครับ เพราะมัน มี
มีบ่หลายดอกหายางรอเบิ่ง
ครับแล้วที่จริงมัน ต้องเฮ็ดหุ่นไว้นำครับก็ใส่ปุ๋ย ครับใส่ปุ๋ยดอกเพราะ เนี่ยผมว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับก็เลยดอกมันบ่หลาย ใส่ปุ๋ยดอกมันจะขึ้นครับตอนนี้ มันออกทีครับ ดอกทีก็มี เริ่มตั้งท้องมาเนี่ย ครับผม เห็นไหมล่ะ ต้องเอาเกลียวเนาะ นั่นต้องเกลียวมาเกลียวหญ้าน้ำครับไอ้งัวน้ำครับ ใส่ปุ๋ยบ่ได้ครับเพราะว่า บ่ได้กำจัดวัชพืชเพิ่น ครับ เสียมปลาเสียมมันนี่ไปครับ ระยะการปลูกหรือว่าหน้าปลูกก็นี่แหละครับช่วงนี้ครับ ก็ปลูก ประมาณ3 เดือนนะครับพอกันว่า3 เดือนก็จะเก็บรอบแรกครับ ปลูกช่วงนี้ครับมันจะแท่งนอขึ้นมาเลยครับผม ก็จะแท่งนอขึ้นมา ประมาณ อ่ะทีนี้ นี่คือคลิปมุมนี้
อืม สวนดอกกระเจียว
นะครับฝากไปนำครับผมคลิปนี้ครับบ่มีหยังหลายครับพามาเบิ่ง ก่อนหน้านั้นมันจะมีคลิปหนึ่งครับที่พามาเบิ่งสวนแม่แล้วก็บอกว่าที่พามาเบิ่ง ดอกกระเจียวครับตอนที่ได้เก็บนะครับก็เลยพามาเบิ่งคลิปนี้ครับผม นี่นะครับก็ อันนี้เป็นสวนที่สองครับสวนแรกเมื่อกี้ ลงไปเอานอครับลงไปเอานอ อยู่สวนของนาครับผม ซึ่งเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหุ่นไว้ก็มันก็เลยตายครับก็เลยไปขุดเอาหัวมันก็เพราะมีบ่ได้หัว เสียวไปปลูกไหมครับผมก็พามาเบิ่งสวนนี้ ครับถ้าจริงๆแล้ว มันพอขยายพันธุ์ออกไปอีกแล้วครับพื้นที่มันก็เริ่มหน่อยแล้วครับผมแต่ว่าแม่เพิ่น บ่ทันได้เฮ็ด ครับมันเฮ็ดบ่ทันครับผม ซึ่งตัวผมเองก็บ่มีเวลาลงมาครับ ก็เลย มาพามาอัปเดตว่ามันเป็นขึ้นมาแบบนี้ครับก็ อันนี้มันบ่ได้ใส่ปุ๋ย ครับถ้าใส่ปุ๋ยก็สิดอกใหญ่ดอกงามกว่านี้ครับผม ครับจากลากันไปครับผมกิมกอยภาษาครับพามาเบิ่งสวนดอกกระเจียวของยากิมกอยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณและติดตามในคลิปนี้ครับผมขอบคุณสวัสดีครับ